เมนูผัดวุ้นเส้นครับ สวัสดีครับ มาสมืดเดี๋ยวนี้ ตี 5ครับ มาเข้าครัวสักหน่อยคราวนี้ มาดูว่าวันนี้มีเมนูอะไรครับ พ่อครัวจำเป็นต้องทำ ผัดวุ้นเส้นครับ มาดูกันครับว่ามีเครื่องปรุงอะไรบ้างครับ ส่วนผสม นี่ครับส่วนผสมของเรา วัตถุดิบที่ต้องเตรียมครับ อันนี้ยังไม่ได้ล้างครับเราเพียงแต่เอามาเตรียม ให้ดูว่ามีอะไรบ้างครับ เราจะมีเป็นมะเขือเทศครับ หอมหัวใหญ่ กระเทียมสับ ตังโอหรือขึ้นช่าย ไข่ไก่ ซีอิ๊วดำหวาน ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันหอย น้ำมันหอยอยู่ข้างใน แล้วก็น้ำตาล พริกไทย หมูบด นี่จะเป็นต้นหอมก็เราจะเลือกใส่ครับ เลือกใส่เป็นขึ้นช่าย หรือต้นหอมอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ครับ นี่ก็จะเป็นวุ้นเส้น วุ้นเส้นนี่แช่น้ำ แช่น้ำก่อนครับ อย่าแช่นานนะครับ เดี๋ยวมันเละ นี่หมูบด แล้วก็เป็นกะหล่ำปลีครับ ส่วนผงปรุงรสเราไม่ได้ใส่ครับ เราจะใส่เป็นน้ำตาลครับ น้ำตาล น้ำตาลแล้วก็น้ำมันหอย แค่นี้แหละครับ ท่านใดที่มีสูตรแตกต่างจากผมก็แนะนำผมได้นะครับ ผมก็เพิ่งหัดเข้าครัวเหมือนกัน ลองดูครับเมนูผัดวุ้นเส้น ว่าจะอร่อยประมาณไหน นี่ครับ เปิดแก๊สแล้วก็เติมน้ำมันลงไปครับ น้ำมันพืชครับ น้ำมันใหม่ครับ กระเทียมครับ กระเทียมสับ เจียวให้หอมครับ ต่อไปก็จะเป็นหมูครับ หมูบดหรือหมูสับนี่ครับ ครับหมูบด ใส่ลงไป เอาของที่สุกช้าใส่ไปก่อนนะครับ โดยเฉพาะหมูสุกช้ากว่าเขา ผัดไปให้หอมครับ ห้องครัวเราจะออกบ้านๆนะครับ ไม่ได้มีห้องครัวห้องอะไร เป็นครัวบ้านๆครับ มีแบบไหนก็ใส่ไปแบบนั้นครับ แต่วัตถุดิบทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องล้างทำความสะอาดนะครับ ก่อนนำมาทำกับข้าวทุกครั้ง หลังจากผัดหมูไปสักพักแล้ว เราจะเติมไข่ลงไปครับ ไข่ของเรา ใส่ไปเลย ไข่เรามีเยอะ มีสิบสิบฟองครับ ของเราจะตีไข่ให้แตกประมาณนี้ครับ แล้วแต่ชอบครับ แต่ผมชอบให้มีสีสันหน่อย กึ่งขาวกึ่งแดงครับ ตามด้วยวุ้นเส้นครับ นั่นแหละ เยอะทำยากเลยครับ โอเค ซีอิ๊วดำหวานครับ เพิ่มสีสันนะครับ แล้วก็น้ำมันหอย ซอสปรุงรสเราใส่ไปก่อนหน้านี้นะครับ นะ ครับ ก็สีสันประมาณนี้แหละครับ ใครที่ชอบสีเข้มกว่านี้ก็สามารถเติมซีอิ๊วดำหวานลงไปได้ครับ แต่เราชอบประมาณนี้ครับ เอารสกลางๆเนี่ยครับ ลองทำดูครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ